กองทัพอิหร่านโชว์ฐานขีปนาวุธใต้ดิน ซึ่งนายพลฮุสเซนซาลามีผู้บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของฐานขีปนาวุธใต้ดินแห่งนี้และบอกว่าจำนวนขีปนาวุธของอิหร่านมีเพิ่มมากขึ้นซึ่งศัตรูของอิหร่านอาจจะคิดว่ากำลังการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านนั้นลดลงแต่ว่าการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านนั้นเป็นไปตามเดิม
نقاط این سرزمین
เขายังบอกด้วยว่าขีดความสามารถของ
تعداد سامانه ها و موشک ها
ขีปนาวุธอิหร่านถูกพัฒนา ให้ดีขึ้นทุกๆวันทั้งเรื่อง
اضافه می شود.
กำลังการผลิตการออกแบบและประสิทธิภาพก่อนหน้านี้อิสราเอลบอกว่าได้โจมตีโรงงานผลิตขีปนาวุธของอิหร่านทั้งในจุดที่ใกล้กับกรุงเตหะรานและทางภาคตะวันตกของประเทศ
شاید دشمن تصور می‌کرد
แต่ทางอิหร่านออกมาบอกว่าการโจมตีของอิสราเอลนั้นส่งผลกระทบต่อการผลิตขีปนาวุธของอิหร่านเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็อาจเป็นเพราะอิหร่านมีฐานผลิตขีปนาวุธใต้ดินแบบที่เห็นนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่โดยสถานีโทรทัศน์ของอิหร่านแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าฐานขีปนาวุธใต้ดินแห่งนี้อยู่ที่ไหนหรือคลิปวิดีโอถูกถ่ายไว้เมื่อไหร่